สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ยังไม่มีคำว่าบล็อกเกอร์ยังไม่มีคำว่านักรีวิว
ค่ะ อืม อืม
มีแค่คนชอบกินชอบเที่ยวแล้วมาเล่า คือตอนนั้นเนี่ยเขามีแพลตฟอร์มบ้านเราเนี่ยจะมีอย่างเดียวคือพันทิป
อืม
แล้วก็มีเป็นเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าพันทิปเนี่ยสมัยนั้นทุกคน
อือฮึ
จะเข้าไปดูซึ่งพันทิปเนี่ยมันจะมีทุกหลากหลายให้เรารู้
ค่ะ อา
ใครจะไปเที่ยวไหน ใครจะไปกินอะไร บ้านใคร น้ำไหลไฟไม่ดับ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปถามกันในพันทิปทั้งหมด อย่างเรื่องกินก็ก้นครัว
ค่ะ ค่ะ
เรื่องสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็คนไกลบ้าน
อืม
เรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องนักร้องนักกล้องคือมีทุกอย่างในสมัยนั้นของพันทิป ผมก็บังเอิญหลงเข้าไปอยู่ในห้องก้นครัว
อา
แล้วเราก็เข้าไปเหมือนกับเข้าไปอ่านน่ะ คนก็ถามว่า ที่ไหนอร่อยเราเคยกินมาแล้วหรือร้านนี้ เราก็ไปบอกเขาที่นี่อร่อย บางคนเอ๊ะร้านนี้เคยอร่อยอยู่ตรงนี้หายไปไหน
อืม
อ้าวเราก็รู้เราก็ไปบอกเขา
อา
ก็จะพูดคุยกันอยู่ลักษณะนั้นก่อนมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของลูกชาย
ค่ะ
พอเขาไปเรียนกลางวันเราก็เข้าไปแอบซุกซน ใช้คำว่าซุกซนนะ
<chuckles>
เพราะสมัยนั้นเราไม่รู้จะไปหาอะไร ก็กดนู่นกดนี่ไป พอกดเสร็จปุ๊บสมัยนั้นไวรัสมาแล้ว
อืม
ปึ๊บ เครื่องแฮงตายหาแล้วไวรัสมาเดี๋ยวลูกมาจะทำไง
<chuckles>
ก็ไอ้แบกไอ้ตู้แล้วนะเข้าไปในตลาดนัด
อา
ให้ช่วยดูทีเขาก็แก้ให้
อืม
ตอนนั้นเสียทุกวันเอาเลี้ยงแก้วสองแก้วกาแฟอะไรเนี่ยให้เด็กมันช่วยแก้ให้
<chuckles> ค่ะ
ฮะเสร็จแล้วพอสักช่วงหนึ่งเขาเริ่มมีโน้ตบุ๊ก เขาไปเรียนโน้ตบุ๊กแล้วก็ยกโน้ตบุ๊กให้เรา
อืม
เราก็โน้ตบุ๊กเหมือนเดิมไวรัสมาก็ยกไปทุกวัน แล้วเสร็จแล้วก็บอกต่อเลยพอตอนนั้นมีความรู้สึกว่าพอตอบพันทิปไปเรื่อยๆเราอยากจะลงกระทู้แหละ
อืม
เราก็ ไปถ่ายรูปซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่ากล้องดิจิตอลยังไม่มี
ค่ะ
มีก็แพงมาก
อะฮะ
ผมก็จะเริ่มด้วยมือถือ
ค่ะ
ของโนเกียซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีซิมด้วยนะฮะมันเป็นที่อยู่ในนั้นเลยแล้วเอากล้องเนี่ยถ่ายซึ่งสมัยนั้นมันจะเรียกกี่
อ๋อ
เขาเรียกอะไรกี่กิ๊กไบต์เราไม่รู้เรื่องละคือกูถ่าย
อา
ไปถ่ายเสร็จแล้วจะมาลงรูปต้องเสียบสาย แล้วก็ต่อเข้า
อา สาย LAN เข้าไป
แล้วกดเข้าไปเหอะรูปหนึ่งที่20 นาทีพอจะเข้าได้
โอ้เพราะว่าไฟล์มันก็ใหญ่ด้วย
อย่าตอนนั้นไม่รู้เรื่องก็กดก็ประมาณแบบนั้นทำไป
ค่ะ อืม
นี้เสร็จแล้วพอ ตอบแต่คนอื่นก็เลยลองดูบ้างก็ ถ่ายรูปเอาไปลงข้าวแกงจานหนึ่งฉันกินข้าวแกงตรงนี้ร้านนี้ร้านไหน
อา
ป้านู่นป้านี่อร่อยก็มาเล่าให้เขาฟังแค่นั้นเองเห็นอะไรกินอะไรรสชาติยังไงก็เล่าไปความเป็นจริงเพราะสมัยก่อนมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
อืม ค่ะ
มันมีแล้วแต่ความชอบในเรื่องอาหารเนี่ยนะไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มี คุณอร่อยผมอร่อยไม่มี ในบ้านบางที ในครอบครัวเนี่ยผมเคยไปทานร้านนี้อุ้ยอร่อยมากภูมิใจบอกเด็กๆเดี๋ยวไปทานกันร้านนี้อร่อยมากเลยป้าไปกิน
อืม
พอไปรวมครอบครัวคำตอบเด็กๆก็งั้นแหละ
อ่า
นั่นนะคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกเรื่องการกินเนี่ยฮะ
อืม
ซื้อเป็นกล้องดิจิตอลตัวเอง ไปกินร้านไหนเนี่ยสมมติเราเดินไปปุ๊บเอาเจ๊กเขาสับปังปังผมไม่ถ่ายรูปแก หยุดเมธเลยหรือจะถ่ายไปทำไมวะแกจะถามอย่างนี้เลย แล้วคนในร้านก็มองเหมือนตัวประหลาด
อ่า
อันนี้กรณีเกือบ20
ค่ะ
ปีที่แล้วนะเขาจะมองเป็นตัวประหลาดจริงๆว่าไอ้
อืมอืม ค่ะ
ทำอะไรว่ามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึก อึดอัดจนตอนหลังก็เลยคิดเอาไงดี ก็เข้าร้านก่อนเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวชามก็ถ่ายรูปก๋วยเตี๋ยวใส่รูปข้าวถ่ายรูปที่เรากินอ่ะบนโต๊ะเราเสร็จแล้วเรียกเก็บตังค์
อืม
พอเก็บตังค์เสร็จปุ๊บลุกขึ้นยืนก็รัวเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วถ่ายแล้วเดินไปเลย ไม่ต้องมาให้เขายืนนะเพราะว่าสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> อ๋อ
แล้วมาสมัยใหม่ กลับตาลปัตร
ค่ะ
สัก 2-3 ปีที่แล้วผมไปกินข้าวหมูแดงร้านหนึ่ง ก็ร้านเดียวกันสมัยก่อนคือถ่ายทำไมแต่รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ถ่ายเล่นๆ ถ่ายให้ลูกรู้เพราะตอนนั้นลูกเรียนอยู่อเมริกา
อืม
ให้ลูกเขาดูว่าคนเขาอยากเห็นอาหารไทยเป็นยังไงแล้วก็ มัวไปโน่นก็ถ่ายไป นี่ยายซิมคนเนี้ย ไปถ่ายตอนหรือจะถ่ายทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
พอล่าสุดสัก 3-4 ปีที่แล้วเดินเข้าไปตัวเปล่า อ่ะหรือไม่เอากล้องมาด้วยเหรอ
อ้าว
หรือไปเอามาไปมาเดี๋ยวอ้วนแต่งหน้าก่อน
อ๋อ <laughs>
คือเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เล่าย้อนอีกนิดนึง ซึ่งตอนนั้นน่ะผมถ่ายภาพเนี่ยผมจะที่เป็นครอบครัวค่อนข้างครอบครัวใหญ่ วันอาทิตย์ผมจะต้องเจอของครอบครัวไปอาม่าอากงหลานเหลนอาอีอาเจกนะจะไปกินโต๊ะจีน พอกินโต๊ะจีนปุ๊บผมจะถ่ายรูป ก็สีภรรยานะเอาตะเกียบเขี่ยไม่ให้ถ่ายรำคาญจะถ่ายเพื่ออะไร
<laughs>
นะผมก็โอเคก็รีบถ่ายเสร็จแล้วผมก็ไปลงพันทิป ลงว่าวันนี้ผมมากินนะ10 คนร้านฮกกี่กับข้าว10 อย่าง แค่ 2,800 ตึงคนก็จะติดตาในภาพนี้ว่าถ้าลุงอ้วนไปกินร้านอาหารจีนร้านนี้กับข้าวเท่านี้เท่านี้ งบเท่านี้เองทุกคนก็ happy ก็ตามไปกิน
ค่ะ
นี่จนมาวันหนึ่งลูกชายก็ บอกผมรู้นะว่าป้าน่ะคือลุงอ้วน เลิกกินข้าวมันไก่เหอะ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวใหม่จนในพันทิปเขาบอกว่าผมเป็นเซียนข้าวมันไก่
อา
ผมจะกินตลอดเขาก็บอกเลิกเถอะให้ไปกินอย่างอื่นบ้างก็เลยเลิกกินหลากหลายขึ้นมา
อืม
แล้วพอทุกคนรู้ว่าเราเริ่มเป็นลุงอ้วนปุ๊บ พอไปนั่งโต๊ะ ต้องมีพิธีกรรมให้ผมทำก่อน ไม่มีใครกล้ามาเคลียร์ไม่มีกล้ามาเดี๋ยวให้ป้าถ่ายก่อน
<chuckles> ขอถ่ายรูปก่อนอา
ให้ป้าทำก่อนอ่ะโอเคก็ทำอย่างนั้นก็เลยโอเคก็ทำจนมาปีแรกที่บอกมี Facebook อะเราก็ไม่ทำ
ค่ะ อืม
จนมาปีที่สอง ทีแรกปีแรกลูกชายบอกให้ทำผมไม่ทำพอมาปีที่สองลูกชายอยู่อเมริกาเขาสมัคร account ให้เราเลย ใน Facebook แล้วก็มาสอนให้เราทำลงอย่างนั้นลงอย่างนี้อ่ะโอเคเราก็ทำซึ่งตอนนั้นนะบอกเลยว่าพอเขาสมัครคืนนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขามหัศจรรย์เลยแค่
อืม
ข้ามคืนเนี่ยวันแรกมีคนติดตาม follow 5,000 คน
โอ้โฮ
พอวันที่สองขึ้นเป็นหมื่นวันที่สามขึ้นเป็น20,000 30,000อะไรเงี้ยเยอะมากเพราะเป็นแฟนเพจจากพันทิปเข้า
อ้อ
มาใน Facebook นี่พอใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยตอนนั้น ก็โอเคก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมา ก็ทำมาเป็น10 ปีจนมา คน follow ประมาณสัก200,000 200,000ตอนนี้เริ่มตายแล้ว
โอ้โฮ ค่ะ
Facebook คือ Facebook นี่แปลกอย่างถ้าข้ามระดับแสนเนี่ยมันจะ
นิ่งเหรอคะ
ชะงักมันต้องให้เราจ่าย
อื
แต่ผมไม่เคยจ่าย
ม
ผมก็ทนกันมาไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ก็ได้มาอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วจนทุกวันเนี่ยก็ได้ประมาณ
ค่ะยอดวิวยอด follow ตอนนี้ประมาณเท่าไรคะ
970,000
โอ้โฮอีกนิดเดียว
900,000 YouTube เนี่ยผมสมัครตั้งแต่วันแรกเลย
อา
แล้วผมก็ตัดต่อเอง เริ่มนะก็เป็น iMovie
อา
iMovie ให้ทำยังไงแล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆตอนนั้นเริ่มมาใช้เป็นมือถือแล้ว
ค่ะ
เป็นมือถือ iPhone เครื่องแรก ก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็ตัดต่อเลยง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือตัดแบบกากๆคือ
อืม <chuckles>
ตัดไปอะไรก็ไม่รู้ เพลงมันก็จะมีให้เลือกอยู่10เพลง ติ๊งต้องต้องติ๊งอยู่เท่านั้นแหละ
อา อา
นี่เสร็จแล้วพอเราไปกินอาหารจีน เพลงนั่นเพลงอะไรว่าขัดใจ เราจะหาไอ้ที่เป็นแอปเพลงเดี๋ยวนี้มันไม่มี แล้วมีก็ทำไม่เป็น
อืม
นี่บังเอิญผมตอนนั้นเริ่มมามี iPad เครื่องที่สอง พอตัดต่อปุ๊บก็เอาใช้ภาษาบ้านๆที่เขาฟิดเอาเลย คือเอา iPhone วาง
ค่ะ
iPad วาง
อืม
เปิด iPad ที่เป็นบรรเลงซึ่งสมัยนั้นมันยังไม่เริ่มมีลิขสิทธิ์ ก็เอาเพลงบรรเลงจีนดีดสีตีเป่าอะไรตึ้ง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 เสร็จแล้วก็ อัดด้วย เอาเสียงจาก iPad แล้วอัดด้วยมือถือ
อา
เอามือถือเนี่ยอัดเสียงซับไปเลยเพราะเราอัดแล้วก็เอาผ้าคลุม
อ๋อ
แล้วก็เปิดให้มันถ่ายทอดมานะตามเสียงนะฮะ
<chuckles> เออเป็นการซับเสียงเล็กน้อย
เป็นเพลงเป็น sound เข้ามาอย่างนั้นน่ะสมัยแรก
อา
ๆ จะทำอย่างนี้เลย
เพ
จนมาเอาทำเอาจริงจังก็คือช่วงโควิด
ค่ะ
ก่อนโควิดพอดีลูกชายเขามีบริษัทเป็นของตัวเอง digital agency อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วช่วงโควิดเขาก็พักผ่อนคือ Work from home เขาก็ไปอยู่เกาะอยู่แก่งอยู่นู่นนี่นี่
ค่ะ
ป้ามานั่งทำอะไรเล่นๆกันเขาก็เริ่มมาถึงมาใช้เทคนิค
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้อะไรแต่ด้วยความที่เด็กรุ่นนั้นจะเก่งเรื่องไอทีทั้งหมด
อืม
เขาก็มาตัดต่อ ซึ่งคลิปแรกที่เป็นเรื่องเป็นราวตัดคือยังจำได้คือ ของสยามสเต็ก
อื
ซึ่งเขาก็เป็น
ม
create ขึ้นมาเองสยามสเต็กสมัยเขาเรียนอยู่เซนต์คาเบรียลเด็กทุกคนทั่วกรุงเทพจะต้องมีร้านสเต็กอยู่ตรงนี้ ให้มันรื้อฟาร์มหลังกัน
อืม
คลิปนั้นทำออกมาเป็นคลิปแรกเลยที่เป็นเรื่องเป็นราวนี่ คนเข้ามาดูเฉพาะคลิปนั้นนะ2 ล้านกว่าคน
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้น6 เดือนเต็มเนี่ยแต่ละคลิปผมไม่มีต่ำกว่าล้าน2 ล้าน3 ล้านเพราะตอนนั้นอาจจะเป็นว่ายังใหม่อยู่สำหรับเรา
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคนก็ยังไม่ได้ มาอะไรเยอะแยะกันตอนนี้เราก็โอเคดีดีทำ
อืมๆๆ
เราก็แกก็มาช่วยเราทำทำเสร็จก็เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวจนมาสัก2 ปีให้หลังเนี่ยที่ผ่านมาจะเกือบ3 ปีเนี่ย ก็มาถึงเริ่มเอาเด็ก มาช่วย เพราะลำพังจริง ๆ คือมันเกินขีดความสามารถผมแหละ
ค่ะ
หรือแล้วอีกอย่างคือถ้าเราไปตัดต่อแบบนั้นมันไม่ได้แล้ว
อืม
มันต้องใช้เครื่องมันจะต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมด
เพื่อให้ภาพคมชัด
ทุกๆอย่าง
วิดีโอไม่ยืดเยื้อเกินไปอา
ซึ่งผม ไม่สามารถถึงแล้วผมก็คิดว่าพอแล้ว ไม่เอามาลกสมองอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะก็ทำแค่นั้น แล้วก็มีทีมมีเด็กดอกมาตัดต่อให้
อืม
นี่พอเด็กมาตัดต่อให้มันก็ถือว่าดีสนุก
อืม
นะสนุกจนทุกวันนี้บอกตรงเลยนะ เอาให้ผมไปเข้าไปลงโพสต์เองเนี่ยนี่ยังทำไม่เป็นเลย เพราะเด็กมันทำให้หมด แต่ว่าเราก็ยังไปตามแนวอะไรของเราอยู่
<laughs>
แต่แนวเนี่ยนะในการทำคอนเทนต์เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีตัวตน
ค่ะ
อย่างตัวเราเองเนี่ยร้านต้องแบบไหนอร่อยยังไง
อืม
นี่บังเอิญผมเนี่ยไปในแนวของสตรีทฟู้ดร้านจีน
ๆมี ค่ะ อามีวิธีการเลือกยังไงอา
แต่ถ้าถามส่วนตัวอาหารที่ชอบ ผมนี่หลากหลายมาก fine dining โอมากาเสะทุกอย่างผมทานหมดชอบ
อ๋อ ค่ะ
จีนผมก็ชอบทุกอย่างชอบหมด อาหารไทยชอบหมด แต่พอเอามาลงโพสต์ อย่างไปกินบางทีไปกินมิชลิน
อา
โอ้ยปังแน่เลยเมืองไทยยังไม่มีมิชลิน
ค่ะ
เอามาลงตุ้ม
เป็นไงคะ
แปลก
<chuckles> ทำไมอะคะ
คนไม่ดูเพราะว่าเขาเหมือนกับเขาเข้าไม่ถึง
อ๋อ
เขาจะเข้าไม่ถึงเขาก็จะดูแค่
รู้สึกว่ามันห่างไกลตัวเอง
คือมีความว่าตอนทำรีวิวนะตั้งใจโอ้ของแปลกใหม่เลยเมืองไทยไม่มีนู่นนี่
อือๆๆๆ
คนดูบางทีไม่ถึงหมื่นเลย
ว้า
ซึ่งกลับกันบางทีเราขับรถไปเห็นหน้าแปะเขาเนี่ยซึ่งเราไปกินแกประจำอะขนมกุยช่าย
อืม
ผัดรถเข็นอยู่ข้างถนนเนี่ย กินจนเราชินแล้วจนวันนั้นเอามือถือไปถ่ายดีว่าถ่ายมา นาทีเดียวเอามันลงแบบธรรมดาไม่มีอะไร
ค่ะ
คนเข้ามาไลฟ์นั้นดูเกือบ3 ล้าน
โอ้โฮ
แค่ ไอ้ผัดกุ้ยช่ายข้างถนนเนี่ย
เออ
ซึ่งเราก็มีมาคิดว่าสิ่งที่ตามถึงและไม่ถึง
อ้อ
และส่วนอย่างเรื่องความอร่อยไม่อร่อย ผมสร้าง image ตั้งแต่แรก
อืม
ตั้งแต่ทำเลยว่าร้านไม่อร่อยเราไม่กิน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ตามผมจะรู้ว่าร้านที่ผมไม่กินเนี่ยต้องอร่อย
อืม
ต้องดูดีต้องอะไร ซึ่งเรากลายเป็นว่าเราไม่จำพอมาถึงทุกวันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปชมเลยว่าเฮ้ยร้านนี้อร่อยนะร้านนี้ดีนะเพราะทุกคนรู้ว่าถ้าตามผมดี 90% อาจจะไม่
อืม
100%
อืม
คือร้านแต่ละร้านที่ผมไปกินเนี่ยส่วนมากผมกินมาตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่ม
อืม
ไปกินตามต่างจังหวัด เรารู้ว่าอร่อยแน่ แต่บางทีกลับไปอีกครั้ง มันไม่ได้อร่อย แต่มันก็ไม่ได้แย่
อืม
แต่เขาขายมา40-50 ปี เราก็กลับไปกิน คือกินเนี่ยโอเคมันไม่ได้อร่อยว้าว แต่มันก็ไม่ได้แย่นัก
อืม
ผมก็ลงรีวิวให้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาขายมา60
ค่ะ
ปีนะ50 ปีนะ
อืม
บางทีทำแล้วเนี่ยบอกเลยบางทีเกิดความภูมิใจตรงที่เขาเนี่ยกลับขึ้นมาเลย จากที่เขาจะเลิก
อื
กลับที่คือช่วง
ม
2-3 ปีหลังเนี่ยมีเป็น10 ล้านนะ
อืม
ที่เขาแบบเขาจะเลิกแล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อยแล้ว จนพอผมไปรีวิว แล้วคนก็ตามไปกินก็กลับมาบ่นให้ผมฟัง โอ้อาเจกบอกไม่ไหวว่ะลุงอ้วนมาลงแล้วทำไม่ไหวเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ดีใจนะ
ค่ะ
ดีใจที่ช่วยเขาครับคือทุกอย่างทุกวันนี้ทำไปตามปกติ เพียงแต่เราปรับให้เข้ากับเหตุการณ์
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไปต้องตามเขาผมว่าไอ้การที่ถ้าคุณสังเกตนะฮะ การที่บางคนนี่เข้ามาในวงการเนี่ยหนึ่ง ต้องการเกี่ยวกับเรื่อง Make Money
อืม
ในการยอดไลค์ยอดวิว อย่างเช่น Facebook ได้กี่คนดู sub นี้เท่าไหร่ YouTube sub นี้เท่าไหร่เขาจ่ายให้เท่านั้นแต่ผมตัดตรงนั้นไปเลย
อ๋อ
ผมใช้ความเป็นตัวเองที่ว่าเอ้ย ค่อยๆทำไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ อย่าไปมุ่งหวัง
ลุงอ้วนคิดว่าอายุของเราเนี่ยมีเป็นอุปสรรคไหมคะ
ไม่เป็นนะมีเพื่อนๆเด็กๆถามลุงพักผ่อนหรือยังเหนื่อยไหม
อืม
ทำไมไม่พัก
อืม
ผมก็อยากสอบถามพวกพี่ๆทุกคนน้องๆการพักผ่อนของคุณคืออะไร
อืม
ตื่นมาไปกินไหม หาของกินไหมเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหม ผมก็ทำอยู่อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ก็คือนี่คือการพักผ่อนของผมแหละ ถ้าใครบอกตรงๆเลยถ้าใครอยู่บ้านนะเกิน60นะเดี้ยง รอวันตาย
อุ๊ย
ให้พูดแรงๆอย่างนี้เลยจริงๆอย่างผมเนี่ยนะฮะ
<chuckles>
พอให้อยู่บ้านนะปวดหลังนั่งก็โอ้ยลุกก็โอ้ยแต่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวนะผมจัดกระเป๋าเตรียมพร้อมบางคนเนี่ยอาจจะคิดในใจเฮ้ยก็ต้นทุนมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็น
อา อือฮึ
ผมมองสมัยก่อนเนี่ยอย่างผู้สูงวัยหลายๆท่านบางทีเราขับรถไปแล้วมองเนี่ยจะสังเกตผู้สูงวัยเนี่ยจะนั่งอยู่ตามป้ายรถเมล์มีกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง
อืม
มีน้ำขวดหนึ่งมีร่มคันหนึ่ง
อืม
ผมยังเคยคิดเลยสมัยก่อนกูไม่มีอะไรทำก็นี่นั่งรถเมล์ไป หัว ต้นทางปลายทางนั่งกลับบ้านดูวิวไปกินก๋วยเตี๋ยวชามมันก็มีความสุขแล้ว
อืม
ผมว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นการเป็น activity หรือเป็นการงานอดิเรกที่ไม่ต้องลงทุน เพราะทุกคนส่วนมาก 90% มี Facebook นี่มือ Facebook เราไม่ต้องสร้างเพจก็ได้ เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นอะไรสวยงามหรือเห็นอะไรสิ่งที่เราชอบหรือแม้ถ้าหน้าบ้านเรามี ที่สักคืบหนึ่งเนี่ย ใส่เม็ดถั่วเขียวลงไป ถ่ายวันแรกเลยเจ้าถั่วเขียวน้อยฉันเอามาไว้ตรงนี้แล้วนะก็ว่าไปรุ่งขึ้นอีกวันน้ำมาหยอดหน่อยเตรียมแล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆให้มันเหมือนกับว่ามีกิจวัตรแต่เช้าเราก็มา
อา ค่ะ
จนมันขึ้นเม็ดขึ้นเราก็ถ่ายของเราไปเรื่อยๆอันนี้ความชอบของแล้วแต่บุคคลอย่างบอกบุคคลชอบทำอาหารก็กล้องถ่ายฉันผัดไข่เจียวฉันทำกับข้าวฉันใส่นู่นนี่ไม่ต้องไปเน็บทำแบบธรรมชาติทำได้ในความชอบของแต่ละคนหรือบางคนมีฝีมือในการทำอะไรง่ายๆทำไปมันก็บอกแล้วมันไม่ได้มีการลงทุนไงให้เพื่อนได้เห็น
อืม
ไปเที่ยวก็ถ่ายไปอะไรไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าทำได้หมด